หลบธนู เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เต้ทำได้ไหม นะ เอา
ก็นี่แค่สั่งของไม่ใช่แค่ เนาะกำลังเรียนอยู่กำลังพักเที่ยง
หนึ่ง สอง
มันไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ไม่ได้
ไม่เห็น
อันนี้หลบไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ฮะ เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะ
เอาใหม่ นี่ไม่ได้เนี่ยนี่เป็นหัวมันก็โดนยิงตูดเนี่ย เออ อันนี้หางมันเนี่ย อ่ะทำไง
ย้ายได้สองครั้ง
ใช้สองครั้ง
ให้หลบกระสุน
ให้หลบกระสุนอันนี้มัน
หนึ่ง สอง
ไม่ใช่
กระสุนไปนู่นแล้ว
มันหลบได้ไงเรามันก็โดนยิงเหมือนเดิมเลยอย่างนี้ไม่ใช่เขาไม่ให้ ขยับลูกศร เอา เนี่ยผมจะเฉลยนะลุง ที่กลเนี่ยหมูหลบลูกศรเนี่ยดูนะ ดูนะลุง นี่ หยิบสองครั้งใช่ไหม
สองครั้ง
หนึ่ง แล้วเนี่ย สอง
เฮ้ยมันก็โดนยิงอยู่ดีอ่ะ
โดนยิงไง
ก็หมูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ไหนอยู่ที่เดิม
นี่
ก็มันหลบไม่ใช่
หลบตรงไหน
มันหมอบไหมเนี่ย เนี่ยมันหมอบ
หมูหมอบ
หมูหมอบ เป็นไงหมูหมอบเป็นไงหาไหม
โอ้
เป็นไงหมูหมอบเคยเห็นไหมอันนี้มันยิงปิ้วมันก็หมอบปั๊บ ตอนแรกมันเดินอยู่
หมูหมอบ
หมูหมอบเป็นไงหมูหมอบ
งั้นพี่หมอบ
เป็นไงเจอของแท้ของแท้